ในแวดวงแบงค์เนี่ย
อืม
เศรษฐกิจจะเป็นอย่างไร จะเป็นจะตายกันหรือไม่จะเป็นจะตายกันเท่าไหร่คนที่รู้ดีสุดก็คือแบงค์
ใช่
แบงค์เนี่ยมันเหมือนประหลอดวัดไข้แบงค์เนี่ยเหมือนประหลอดวัดไข้เลยนะ
อ่าตอนหลังแบงค์เขารู้ไงเขาเคยมีบทเรียน
ถ้า ถ้าเห็นประหลอด พรวดปุ๊บรู้แล้วไข้ขึ้น
เออ
ถ้าเห็นประหลอดลงพรวดเนี่ยแสดงว่า
อ่ะโอเคเอาอยู่
อะไรกันแล้วแต่
อืม
ประมาณนั้นดังนั้นดังนั้นดังนั้น แบงค์เนี่ยจะรู้อาการไข้ทางเศรษฐกิจดีที่สุดเลย
อืม
ทีนี้ทีนี้เมื่อรู้อาการไข้ทางเศรษฐกิจนะ ดังนั้นแบงก์ก็จะเป็นกลุ่มแรกที่สร้างกำแพง กันคลื่นได้ก่อนคนอื่น
อ้าวเขามีบทเรียนมีประสบการณ์ในอดีตไง
วิธีสร้างกำแพงกันคลื่นที่จะกระแทกตัวบ้านไม่ให้พัง
อืม อืม อืม
ก็คือ ตั้งสำรองหนี้ไว้เยอะๆฟังดูอาจงงๆตามไปเรื่อยๆกันแล้วกันเอาแค่อย่างนี้
อืม เขามีบทเรียนอืม
ในรอบปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อาการไม่ดีใช่ไหม
ค่ะ
เขาก็พูดกันว่า สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็คือปีนี้ก็ไม่ได้ดีไปกว่ากันเผลอๆฝีมันจะแตกปี หกสิบสี่ซะด้วยซ้ำไป
นั่นแหละ ตอนนี้ต้องประเมินกันใหม่
ดังนั้นเวลาฝีแตกทางทางทางเศรษฐกิจอาการที่ปรากฏเวลาหนองเยิ้มนะอาการที่ปรากฏก็คือ
อืม
เอ็น พี แอล
ใช่
เอ็น พี แอล พรวดเลยไอ้หนี้เสียในระบบแบงค์พรวดเลย
เนี่ยแหละเขารอลุ้นถ้าหมดระยะเวลาพยุงเนี่ยแหละ
ทีนี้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 ถ้าจะสร้างกำแพงกันคลื่นป้องกันตัวเองไม่ให้คลื่นมันซัดมาถึงตัวบ้านนะ
<laughs> นี่เขายังต่อให้อยู่อืม ก็กันสำรองหนี้ไว้สูงๆ
จะสร้างกำแพงนะ
อืม
เขาก็ต้องเอ่อตั้งสำรองหนี้
ใช่ กันสำรองหนี้ไว้อืม
ต้องตั้งสำรองเผื่อหนี้จะสูญ
ใช่
ต้องตั้งสำรองเผื่อหนี้จะสูญก็คือ
ถ้าตั้งไว้เยอะกำไรก็ลด
ควักเอากำไร
อืม
ควักเอาเงินกำไรนั่นแหละ
ค่ะ
มาตั้งเป็นเงินสำรองหนี้
กำไรก็จะลดลง
ถ้าสำรองหนี้สูงสำรองหนี้เยอะแสดงว่าแบงค์คาดว่า เอ็น พี แอล มันจะเยอะ
อืม เผื่อไว้ไง
เอ็น พีแอล
แต่ถ้ามันน้อยก็โอเค
เยอะ
คุ้มอืม
โอเค นะครับเมื่อเมื่อคุณเอาเมื่อคุณเอาเงินที่ได้มาจากการทำมาหากินเนี่ยมาตั้งสำรองเผื่อหนี้ไว้เยอะๆกำไรมันก็วูบลงสิครับ
ไปกันสำรอง อ่ะแน่นอนสิ คุณไปตั้งสำรองไว้ไงอืม
เอาละครับ ไปดูผลประกอบการในรอบปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
อืม
ต่อไปนี้คือตัวเลขณสิ้นปี หกสาม ก็คือณวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็สักเมื่อเดือนเศษๆมันนี่เองนะครับก็ปิดบัญชีเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ อ่ะ ปิดละอันนี้เห็นตัวเลขละ
เราได้เห็นแล้วเดี๋ยวเอาเพจขึ้นเลยนะฮะ
อืม
นะฮะเราจะเริ่ม
มาดูตัวเลขอัปเดต
เราจะเริ่มจากตรงนี้ก่อน
ค่ะ
อย่างที่กราบเรียนแบงก์ผวา เอ็น พี แอล มันจะพุ่งนะดังนั้นแบงก์เขาก็
กันสำรองหนี้
เพิ่มการสำรองหนี้เลยเมื่อเพิ่มสำรองหนี้กำไรก็วูบตัวเลขบนจอคือตัวเลขในรอบปี
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สิ้นปี หกสาม นั่นแหละ
ค่ะ
โฟกัสไปที่ห้าแบงก์ใหญ่
อ่ะ กรุงเทพ
อ่ะแบงก์แบงก์กรุงเทพในรอบปี หกสาม กำไรเท่าไหร่ครับ
หนึ่งหมื่นเจ็ด พันหนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านบาทค่ะ ติดลบไป ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ อืม
กำไร หมื่นเจ็ดพัน ล้าน
อืม
ลดลง ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์
ใช่ ถ้าเทียบเดียวช่วงเดียวกันของปีก่อนถูกไหมอืม
เทียบกับปี หกสอง
ใช่ เทียบกับช่วงเดียวกันปีก่อนมันหายไป ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์
กำไรปี หกสาม เมื่อเทียบกับปี หกสองกำไรแบงก์กรุงเทพ
ติดลบห้าสิบสอง
มันหายไปตั้งครึ่งหนึ่งเนี่ย ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์
ใช่อืม
เหลือแค่ หมื่นเจ็ดพัน ล้านเท่านั้นเองกลมๆ
ค่ะเพราะ
ทำไมจึง ลดลงตั้ง ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็เพราะ
เขาไปการสำรองหนี้ไว้ สามหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก ล้านบาท
ตั้งสำรองเผื่อหนี้จะสูญถึง สามหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก ล้านบาท โอ้โห
เอาก็เผื่อไง สถานการณ์มันไม่ดีไง อืม กันไว้เยอะๆก่อน
นี่
ไม่เป็นไร
อ่ะ แบงค์ที่สองแบงค์กรุงไทย
กรุงไทยแบงก์รัฐกำไรสุทธิ หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด ล้านบาทนะคะ ติดลบไป สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ถ้าช่วงเดียวกันของปีที่แล้วค่ะ
อาการก็ไม่ได้ดีไปกว่าแบงก์กรุงเทพสักเท่าไหร่กำไรปี หกสาม
หายไป สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์
หายไปตั้ง สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปี หกสอง
อืม
เพราะ
ไปกันสำรองหนี้ไว้ถึง สี่หมื่นสี่พันเก้าร้อย กับ สาม ล้านบาทนั่นเอง
เพิ่มการสำรองเผื่อหนี้สงสัยจะศูนย์
ค่ะ
ในระดับ สี่หมื่นสี่พันเก้าร้อย ล้านถือว่าอาการก็ไม่ธรรมดานะ
อืม กันไว้เยอะเหมือนกันอืม
การไปเยอะอะไทยพาณิชย์
ไทยพาณิชย์ก็ไม่น้อยเหมือนกัน กำไรสุทธินะคะ สองหมื่นเจ็ดพันสองร้อยสิบเจ็ด ล้านบาท ติดลบไป สามสิบสามเปอร์เซ็นต์
เพราะ
เพราะว่าไปการสำรองหนี้ไว้ สี่หมื่นหกพันหกร้อยสี่สิบเก้า ล้านบาทอืม
โอ้โหนี่ตั้งสำรองหนี้เยอะมากเลยนะ
อืม
ตั้งสำรองหนี้ตั้งตั้ง สี่หมื่นหกพันหกร้อย ล้านเนี่ย
ก่อนหน้าแบงก์พาณิชย์กำไรเยอะมาก อืม ถ้าจำได้
อ่ะแบงก์กสิกร
แบงก์กสิกรกำไรสุทธิของปี หกสาม นะคะ สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านบาทนะคะ ติดลบไป ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์
หายไปหนึ่งในสี่
ค่ะ
เพราะ
เขาไปการสำรองไว้ สี่หมื่นสามพันห้าร้อยสี่สิบแปด ล้านบาทค่ะ
แบงก์กรุงศรี
แบงก์กรุงศรีกำไรสุทธิของปี หกสาม สองหมื่นสามพัน กับ สามสิบเก้า ล้านบาท ติดลบไป สามสิบเปอร์เซ็นต์
เพราะ
เขาไปการสำรองไว้ สามหมื่นหกพันหกร้อยสี่สิบสี่ ล้านบาทค่ะ
สังเกตนะครับ กำไรที่ลดลงมากที่สุดก็คือแบงก์กรุงเทพ
แบงก์กรุงเทพ
กำไรลดลงตั้ง ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ถัดมาก็จะเป็นแบงก์กรุงไทยกำไร
กรุงไทย
ลดลง สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แต่ การสำรองหนี้แบงก์ที่สำรองหนี้ไว้มากที่สุดกลับกลายเป็น
ไทยพาณิชย์
ไทยพาณิชย์
อืม
สำรองหนี้ไว้ตั้ง สี่หมื่นหกพันหกร้อย ล้าน
ค่ะ อืม
ถัดไปก็คือแบงก์กสิกร อ๋อไม่ใช่กรุงไทยตั้งสำรองหนี้ สี่หมื่นสี่พันเก้าร้อย ล้านกสิกร สี่หมื่นสามพันห้าร้อย ล้าน
ค่ะ อืม
ตัวเลขนี้มันบอกอะไร
อืม ก็แบงค์เขารู้ไง
ตัวเลขนี้มันบอกถึงอาการไข้ทางเศรษฐกิจ
รู้ล่วงหน้า
นี่ก็คือรอบปี หกสาม
ใช่ เดี๋ยวเราลองดูปีนี้ดีกว่า
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทุกแบงค์ให้สัมภาษณ์เหมือนกันหมด
อืม ค่ะ
ยังจะต้องเพิ่มการสำรองหนี้ขึ้นไปอีกแสดงว่าในสายตาแบงก์ธุรกิจปีหกสี่ไม่ได้ดีกว่าปีหกสามเผลอๆจะแย่กว่าด้วย
กันสำรองไว้ ค่ะ
ปีหกสามยังต้องเพิ่มสำรองกันขนาดนี้
เออ
ปีหกสี่จะเพิ่มสำรองขนาดไหน
ก็ต้องมากกว่านี้แหละ
กำไรปีหกสามเมื่อเทียบกับหกสองลดตั้งสักขนาดนี้
อืมสี่สิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์
กำไรปีหกสี่
จะขนาดไหน
จะจะลดขนาดไหนก็คิดเอาดูก็แล้วกัน
ก็ต้องรอดูเนี่ยแหละกว่าวัคซีนจะมากว่าอะไรจะมาโน่นครึ่งปีหลังเพราะนั้นก็ต้องการสำรองไว้ก่อน
ดังนั้นต้องย้อนกลับไปที่หมอยง
ค่ะ
หมอยงจึงสะกิดให้ใครก็ไม่ทราบ
อืม เอาวัคซีนเข้ามาเร็วๆ
กลับโจทย์คิดใหม่
อืม
กลับโจทย์วัคซีนโควิดใหม่ต้องกลับโจทย์ละ
ค่ะ อืม
วัคซีนถูกแพงไม่ใช่ประเด็น
เอาเข้ามาเร็วแล้วก็ฟื้นฟูเศรษฐกิจได้อาจจะคุ้มกว่า
มันไม่เกี่ยวกับคนติดเชื้อมากคนติดเชื้อน้อยมันไม่เกี่ยวกับคนตายมากคนตายน้อย
ไม่ใช่ อืม
แต่วัคซีนมันเป็นปัจจัยเดียวที่จะใช้ยับยั้งหรือชะลอการระบาดของเชื้อ
อืม คุณหมอก็เปรียบเทียบให้เห็นอังกฤษอเมริกาอิสราเอลอืม
อัตราการติดเชื้อมัน speed มันลดลงอะ
speed ลดลงด้วยแล้วก็น้อยลงจำนวนลดลงด้วยและ
หลังจากที่ระดมฉีด
speed เนี่ยการแพร่กระจายก็น้อยลงด้วย
แสดงว่าแสดงว่าแสดงว่าการฉีดวัคซีนมันมันเริ่มมีผลในการสร้างภูมิคุ้มกัน
มันได้ผล มีส่วนช่วย อืม
เมื่อเราสร้างภูมิคุ้มกันให้กับคนไทยดังนั้นคุณก็พร้อมที่จะเปิดประเทศให้กลับมาทำมากินเป็นปกติได้
อืม
ถูกไหม
ใช่แล้ว
นะ
อืมแต่ที่สำคัญมีวัคซีนมันมั่นใจจริงๆ